สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ ไอที มีประโยชน์จะมารีวิว แนะนำวิธีการเปิดใช้งานแอป a mobile plus ธกส ว่ามีวิธีการอย่างไรสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเปิดใช้งานนะครับ สามารถทำได้โดยทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เงื่อนไขในการเปิดใช้งานแอป a mobile plus ธกส 1. ต้องเป็นบุคคลธรรมดามีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไป และเคยยืนยันตัวตน eKYC ที่ธกส.มาก่อนนะครับ 2. มีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ หรือบัญชีกระแสรายวันของธกส. 3. บัญชีเงินฝากเจ้าของคนเดียว และมีอำนาจถอนเงินแต่เพียงผู้เดียวนะครับ 4. มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่เป็นระบบปฏิบัติการ iOS 13 หรือ Android 6.0 ขึ้นไป และโทรศัพท์มือถือที่เคยลงทะเบียนไว้กับธนาคาร 5. โทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่ผ่านการ jailbreak หรือ root ไม่สามารถสมัครใช้งานแอป a mobile plus ได้นะครับ เมื่อเราทราบเงื่อนไขในการเปิดใช้งานแอป a mobile plus แล้วนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการเปิดใช้งานแอป a mobile plus ธกส ให้เพื่อนๆทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆดาวน์โหลดแอป a mobile plus ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมา เพื่อนๆก็จะเห็นเมนู 1. เมนูเข้าสู่ระบบ หมายถึงหากเพื่อนๆเคยมีแอป a mobile plus อยู่แล้ว สามารถเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ 2. เมนูสมัครบริการสำหรับเพื่อนๆที่เป็นลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยมีแอป a mobile เก่า 3. สมัครใช้บริการสำหรับลูกค้า a mobile สำหรับเพื่อนๆที่เคยมีแอป a mobile เก่า สามารถสมัครด้วยปุ่มนี้ได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้นะครับผมขอเริ่มสมัครใช้บริการ a mobile plus สำหรับเพื่อนๆที่เป็นลูกค้าใหม่นะครับ กดปุ่มสมัครใช้บริการ อ่านแล้วทำตามคำแนะนำแล้วกดปุ่มต่อไปนะครับ อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆ แล้วกดปุ่มยอมรับ กรอกข้อมูลส่วนตัวเสร็จแล้วกดต่อไปนะครับ หากขึ้นข้อความว่าไม่สามารถดำเนินการต่อได้ เนื่องจากข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง ขึ้นรหัสโค้ด E973 นะครับ นั่นหมายความว่าเรายังไม่ได้ยืนยันตัวตน eKYC นะครับ วิธีแก้นะครับ เราต้องนำบัตรประจำตัวประชาชน ไปยืนยันตัวตน eKYC ที่ธกส.ก่อนนะครับ ตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์มือถือว่าถูกต้องหรือไม่ หมายเลขโทรศัพท์ในที่นี้ต้องเป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่เราลงทะเบียนไว้กับธนาคาร และต้องต่ออินเทอร์เน็ต ในการเปิดใช้งานแอป a mobile plus ครั้งแรกนะครับ ติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อยินยอมการถ่ายรูปเพื่อยืนยันตัวตน และกดปุ่มเริ่มถ่ายภาพได้เลยนะครับ ยืนยันตัวตนด้วยการถ่ายรูปใบหน้า กรณีนะครับถ่ายรูปครบ 10 ครั้งแล้วไม่สำเร็จนะครับ ให้เราไปติดต่อธนาคารนะครับ เพื่อยืนยันตัวตน eKYC อีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มต่อไปได้เลยนะครับ ตั้งรหัสผ่าน 6 หลักเพื่อเข้าใช้งานแอป ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดตกลง กดใช่ สมัครใช้งานแอป a mobile plus สำเร็จนะครับ จากนั้นกดปุ่มเข้าสู่หน้าหลักได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ กดปุ่มเข้าสู่หน้าหลัก ระบบจะให้เพื่อนๆเพิ่มบัญชีนะครับ ให้กดปุ่มยืนยันและเพิ่มบัญชีได้เลยนะครับ อ่านและทำตามคำแนะนำแล้วกดปุ่มต่อไป กรอกหมายเลขบัญชีเงินฝาก 12 หลัก แล้วกดปุ่มตกลง ใส่รหัสผ่านเพื่อยืนยันการเพิ่มบัญชี ผูกบัญชีสำเร็จกดปุ่มเข้าสู่หน้าหลักได้เลยนะครับ ก็เสร็จกระบวนการในการสมัครแอป a mobile plus สำหรับเพื่อนๆที่เป็นลูกค้าใหม่นะครับ ที่ไม่เคยมีแอป a mobile มาก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีแอป a mobile เก่าอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเปิดใช้งานแอป a mobile plus ได้นะครับสำหรับขั้นตอนและวิธีการก็ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ ให้เพื่อนๆทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ กดปุ่มสมัครใช้บริการสำหรับลูกค้า a mobile อ่านและทำตามคำแนะนำแล้วกดปุ่มต่อไปได้เลยนะครับ อ่านข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆ แล้วกดปุ่มยอมรับ กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ 1. กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 2. กรอกวันเดือนปีเกิด 3. กรอกเลขบัญชีที่ผูกไว้กับ a mobile เก่านะครับ 4 ตัวท้ายนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มต่อไป กดปุ่มยินยอมให้ธนาคารตรวจสอบข้อมูลกับกระทรวงมหาดไทย แล้วกดปุ่มต่อไปนะครับ ตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องหรือไม่ และกดปุ่มต่อไปนะครับ อ่านคำแนะนำในการทำรายการและติ๊กถูกเพื่อยืนยันเข้าสู่ระบบธกส a mobile plus แล้วกดปุ่มยืนยันนะครับ ตั้งรหัสผ่าน 6 หลักเพื่อเข้าใช้งานแอป a mobile plus ใหม่ เข้าสู่ระบบสำเร็จ กดปุ่มปิดนะครับ เพื่อเข้าสู่หน้าแรกแอป a mobile plus ธกสนะครับ ก็เสร็จกระบวนการในการสมัครแอป a mobile plus ด้วยแอป a mobile เก่าสำหรับเพื่อนๆที่เป็นลูกค้าเก่าอยู่แล้วนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการสมัครแอป a mobile plus ใหม่ง่ายๆ ไม่ต้องไปธนาคารนะครับสำหรับเพื่อนๆมีคำถามก็กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามของเพื่อนๆจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ IT มีประโยชน์ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ IT มีประโยชน์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ